เสริมอาหารหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของติ๊กเลยนะคือ Life Sential อย่ามองข้ามกล่องกล่องนี้นะคะ เป็นของที่ต้องตุนติดบ้านเลยนะ ในยามโควิด สิบเก้า บุกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Life Sential เป็นอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราค่ะ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงในยุคนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะ คนจะชอบบอกว่า เฮ้ย มันเป็นมัลติวิตามิน มัลติวิตามิน มันเป็นเม็ดผักหรือเปล่า ในความเป็นจริงเนี่ย เทคโนโลยีไฟโตโมเลกุลของเขาค่ะ ยิ่งกว่าท่านทานผักเป็นเข่งๆอีก เอามารวมกันอยู่ในเม็ดเม็ดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในซองนี้ไม่ได้มีแค่เม็ดเดียวค่ะ มีสามเม็ดด้วยซ้ำ บางคนจะบอกว่ามันคือมัลติวิตามิน แต่ในความเป็นจริงมันเป็นมากกว่านั้นมากๆ ท่านไปเดินทั้ง shelf ค่ะ ซื้อกวาดมาทั้ง shelf เลย มัลติวิตามิน ก็คือเท่ากับเม็ดสีเหลืองเม็ดเดียว ซึ่งมากกว่าวิตามินเกลือแร่ที่ครบเนี่ย มีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายด้วย ช่วยในการทำอะไร เสริมสร้างฮอร์โมนของท่านน่ะนะคะ ต่อมาเม็ดที่สองค่ะ ก็จะมีในส่วนของนางเอกของเขาคือ เอนไซม์ เอส โอ ดี ที่ช่วยชะลอความเสื่อม ชะลอความเครียดของเซลล์ต่างๆในร่างกายของท่าน ท่านคิดดูง่ายๆว่าถ้าเซลล์เราค่ะ fresh เซลล์เราไม่เครียดเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการทำงานของร่างกายที่เต็มประสิทธิภาพของเขา แล้วสิ่งที่สำคัญคือเม็ดสุดท้ายนะคะ ที่จะช่วยภูมิคุ้มกันของเรา เพราะว่านิวเคลียสของสาหร่ายคลอเรลล่าแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า สารสกัดจากเห็ดชิตาเกะนะคะ ให้เบต้ากลูแคนเราช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบภูมิต้านทานของเรานะคะเอ่ออะไรที่ทำให้ติ๊กเป็นอมตะไม่ป่วยไม่เป็นอะไรนักหนาเลยเนี่ย ก็คือสองซองนี้เลยย้ำนะคะ อยากให้ท่านเนี่ยทานเช้าหนึ่งซอง เย็นหนึ่งซองหลังอาหารทันทีนะคะ ดูแลอย่าลืมเนี่ยใส่แมสให้ตัวเองก่อนออกจากบ้านทุกวัน แล้วที่สำคัญค่ะใส่แมสให้เซลล์ของเราด้วยการดื่ม Roxburgh Maki Plus แล้วก็เช้าหนึ่งซอง เย็นหนึ่งซองสำหรับ Beyonde Life Sential พกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ